ที่นี่เอ่ออย่างเช่น Mercedes-Benz S-Class ก็มีนะฮะ
ครับมีเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับบี
โอ้โห
เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า Series สาม มีหมดครับ
ครับนะฮะ
มีครบทุกอย่างนะครับ
เลือกปีได้ด้วยจะเอาปีไหนยังไงนะฮะเปรียบเทียบราคาได้ด้วย
ใช่ครับแล้วเราอาจจะตั้งงบประมาณนะครับว่าเราผ่อนต่อเดือนไหวเท่าไหร่
นะครับ
ราคารถยนต์คนเท่าไหร่ เราใส่เข้าไปด้วยก็ได้จะได้เผื่อว่าไปหาเจอ หรือบางท่านอาจจะไม่เอาราคาเป็นตัวตั้งก็ไปเช็ครถทั้งหมดในนั้นได้นะครับ
อืม อืมครับแล้วก็มีเกรดให้ดูด้วย เอ เอ
ใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ระดับอย่างนี้คือสวยสวยสุดแล้ว
แล้วสังเกตนะครับเขาจะบอกนะครับว่ารถคันนี้อยู่ที่สาขาไหนนะครับ
อืม
เราเข้ามาสู่ในของยุค New Normal เพราะฉะนั้นเราควรใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็เพื่อให้เกิดความสะดวกเรา แล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยการที่ไปเช็คข้อมูลก่อน
ครับผมนะครับ
เห็นรถยนต์ทั้งหมดโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ง่ายๆนะครับ กับการที่ท่านสมัครสมาชิกผ่านทางในส่วนของเว็บไซต์ครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท OMAKASE CAR ดอท คอม
ครับ
เข้าใจรหัสผ่านท่าน ท่านก็คือดูรถได้ทั้งหมดโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมประวัติการตรวจเช็คตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรกถึงปัจจุบันครับ
ครับลงทะเบียนครั้งเดียว
จบเลยครับ
จบเลยนะฮะแล้วเข้ามาดูเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะครับก็จะมี password ให้นะครับนี่แหละฮะก็คือขั้นตอนง่ายๆนะฮะสำหรับการหารถมือสอง
ครับ ครับ
แล้วก็ดูว่ารถเนี่ยอยู่ที่สาขาไหนไปดูตัวจริงกันได้
ใช่ครับ ทั้งหมดห้าสาขาครับ
นะครับ
ใกล้บ้านท่านที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับ
อืม ใช่ครับนะฮะก็ขอบคุณทางคุณจิรยุทธ์มากครับที่ให้รายละเอียดกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ